สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ อี พี นี้นะครับเรามาทำการ test และทำการรีวิว เฉพาะเคสตัวนี้นะครับ ในราคา เจ็ดพันหกร้อย บาท ได้สเปคไหน ได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แล้วเล่นเกมดีไหมเราไปดูกันเลยว่า สเปคนี้ชุดเอ่อไม่ใช่ชุดนี้ สเปคนี้เคสตัวนี้เป็นยังไงเรามาทำการเริ่ม test กันตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเลยนะครับ นั่นก็คือการเปิดเครื่องก่อนเลยมาตัวนี้เป็นเคสของ ไอ ที Sonus นะครับ ไฟสีสวยเลยอ่ะตอนนี้เราก็เพิ่งเปิดเครื่องกันไปนะ เรามาดูว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนในการรัน Windows หนึ่ง สอง สาม มาครับ โอ้โห ยังกระจับวาง <laughs> โอเคนะก็เป็นสีสันเล็กๆนะครับ กับเคสตัวนี้ เจ็ดพันหกร้อย บาทได้สเปคไหนเรามาไล่กันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้ากันก่อนเลย เคสของ ไอ ที Sonus พัดลมเนี่ยมี สาม ตัว ข้างหน้าเป็นกระจกนะ เนี่ยสีสีใสๆเนี่ยเป็นกระจก เออ อ่ะตัวนี้ก็คือพัดลมด้านหน้านะครับ สาม ตัว จัดสายไฟให้ตามปกตินะครับ ไล่สเปคกันเลยก็ตั้งแต่ต้นคลิปนั้น ตัวนี้เป็น Core ไอ ห้า สาม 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 ศูนย์ speed สามจุดสองศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แรมแปดจิกนะครับ เป็นแบบ Duo สองตัว การ์ดจอเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ สองจิก ดี ดี อาร์ ห้า นะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต เออ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต และเป็น ดี ดี อาร์ ห้า ด้วย เล่นเกมค่อนข้างที่จะใช้ได้ อ่า ต้องใช้ว่าใช้ได้นะครับ ด้านหลังมีพัดลม แอล ซี ดี เนี่ยหนึ่งตัว เป็นไฟแบบฟุ้งฟิ้งนะ sink ก็เป็น sink แต่งนะครับ เป็น sink ไฟ แอล อี ดี อ่า ตัวนี้สเปค ได้เป็น เอส เอส ดี จะอยู่ด้านหลังนะ เก็บไว้ด้านหลัง เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกนะครับ ตัวนี้เพิ่มฮาร์ดดิสก์ให้อีก ห้าร้อย จิกเลย ตัวนี้รวมกับ เอส เอส ดี ก็เป็น หกร้อย กว่านะครับ อ่าไล่กันอีกทีนึง Core ไอ ห้า speed speed สามจุดสองศูนย์ นะ Core ไอ ห้า สามสามสามศูนย์ แรมแปดจิก การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ อ่า เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย จิก power supply ห้าร้อย วัตต์นะครับนำมาดูตัวเคสกันก่อนเลยนะ ตัวนี้เฉพาะเคสอย่างเดียวนะ เจ็ดพันหกร้อย บาท อ่ะเมมบอร์ดรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ซี พี ยู รับประกัน หนึ่ง ปี การ์ดจอรับประกัน หนึ่ง ปีเหมือนกัน อ่าแรมเนี่ยจริงๆ มันรับประกัน real time นะครับ แต่ก็ตีคร่าวๆไป สาม ปี เอส เอส ดี รับประกัน สาม ปีนะ เอส เอส ดี รับประกัน สาม ปีฮาร์ดดิสก์ตัวนี้แถมให้นะครับ รับประกันให้ สาม เดือนนะครับ ตัวเคส power supply รับประกัน สอง ปีนะครับ อ่าเคสสวยนะ ด้านหน้าเป็นกระจกแล้วรู้สึกว่ามันจะออกแนวหวานๆหน่อย เออ ออกแนวหวานๆ มา เรารีวิวแล้วก็ไล่สเปค แล้วก็ไล่ตัวเคสให้ดูแล้วว่ามันโอเคหน้าตาเป็นยังไง เพื่อนๆก็เคยเห็นกันหลายรอบแล้วตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแผงเอาไว้ดูดลมเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ข้างในแบบมันจะมองทะลุเห็นได้นะ ตัวนี้ปุ่มเปิดเครื่องแล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็สายหูฟังสายแจ็คปุ่มรีสตาร์ทเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เฉพาะเครื่อง เจ็ดพันหกร้อย บาทได้อุปกรณ์เท่านี้ที่ จะแจ้งไปเรามาดูกันว่าเราจะไป test เกมอะไร แล้วให้เพื่อนคิดก่อนเลยว่าเราจะไป test เกมอะไร แต่ว่าน้องๆขอกันมาเยอะงั้นก็ เห็นใจว่าเออไม่ได้ test หลายวันแล้ว เรามา test กันดีกว่า กับเกมนี้เลย ชะดามอ่าก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ทายถูกด้วยนะครับว่าวันนี้เรามาทำการ test เกม Free Fire นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูว่าเราตั้งค่าอะไรกันไว้นะครับ พี่ครับพี่ครับตั้งค่าอะไรไว้ ตอนนี้นะครับตั้งเป็นสูงสุด ความสว่างเนี่ยสว่างมาก rate frame นะครับตั้งอยู่ที่สูง Shadow นะครับตั้งเปิดนะ ตัวนี้ก็ตั้งสุดของตัวเกม อ่า Free Fire ไว้นะกับตัวนี้เราไปลอง test เล่นกันเฮ้ยแต่ลื่นอยู่นะ เออเออลื่นลื่นอยู่ลื่นอยู่ มาไปเลย วันนี้อาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ สี่ห้า วันเนาะพอดีเดินทางเดินทางมาจันทบุรีนะครับ เดินทางไปเดินทางมา ก็เลย เว้นว่างในการลงคลิป ไปหลายวันแล้วน้องๆทักมาพี่ครับลงคลิปหน่อยครับ พี่ครับ วันนี้ลงคลิปหรือเปล่าโหดีใจนะ อย่างน้อยก็มีเด็กๆน้องๆเพื่อนๆชาว iGame PCcom เนี่ยทักกันเข้ามาถามว่าลงคลิปไหมเออก็แสดงว่าอยากจะดูเรารีวิว แต่ช่วงหลังๆเนี่ยเกม ไม่ไม่รู้ว่าจะรีวิวเกมอะไรจะ test เกมอะไรเดี๋ยวจะถ้ามีเวลาว่างจริงๆจะนั่งนั่งรีวิวให้เลยนะ เอาแบบจริงจังเลยเอออันนี้พอดีมีชุดในราคาที่ราคาที่แบบหลักพันเออเป็นเคสราคาหลักพัน แต่ได้ Core ไอ ห้าก็เลยมาทำการ test ให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวลองดูตอนโดดเลยละกัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ เฟรมวิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า สี่สิบหก อันนี้ในเฉพาะอยู่บนเครื่องนะ เดี๋ยวต้องลองลงไปอยู่ข้างล่างว่ามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราเล่นเป็นโหมดซิงเกิลนะครับ ตอนนี้ เอาเป็นว่าเราลงตรงนี้เลยแล้วกัน ไป ถือว่า ยังโอเคอยู่ ยังโอเคอยู่ ยังไม่มีอาการกระตุกหรือค้างนะครับ ในชุด อ่าไม่ใช่ในชุด จัดส่วนมากจะเป็นชุดไง เวลาเรารีวิว เวลาเราพูดจะพูดชุดทุกทีเลย ในเครื่องนี้นะ ในเคสตัวนี้ก็ถือว่า เอาไว้เล่นเกมได้เยอะอยู่หลายเกม ค่อนข้างที่จะเล่นได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเกม Garena เกม พับจี Garena เกมออนไลน์ทั่วไป หรือถ้าเป็นเกมใหม่ๆ ก็อย่างเช่นเกมใน Steam ก็เล่นได้อีกหลายเกมเลย อุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าโอเคนะ ลื่นอยู่นะ อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าคนมันน้อยด้วยในในในช่วงที่เราโดดมาไม่มีคนเลย อันนี้จะพูดรีวิวตรงไปตรงมาเลยนะ ลื่นบอกลื่นไม่ลื่นบอกไม่ลื่น แต่ความรู้สึกมันจะมีเหมือนแบบ จังหวะที่ ที่วิ่งไปวิ่งมาอาจจะมีแบบช่วงที่รู้สึกว่ามันเหมือนมันวืดอ่ะเออมันเหมือนมันวืดคล้ายๆกับประมาณว่าโปรแกรมมัน มันยังไม่เสถียรมาก เนี่ยแบบอย่างเงี้ยเนี่ยลื่นจังหวะบางทีลื่นอย่างนี้แต่พอจังหวะที่แบบเราหันเร็วๆเงี้ยเออมันวืดเหมือนกันนะมันวืดแบบวุบวุบ เออมีบางส่วนแต่เฟรมมาวิ่งสูงตลอด เฟรมวิ่งห้าสิบเก้า ห้าสิบหกห้าสิบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ ตัวแอปหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีมันวืดแบบวืดวืดน่าเกลียดเลยนะบางทีอ่ะเออแบบเฮ้ยมัน วืดน่าเกลียดจริง ต้องต้องพูดคำนี้เลยคือรีวิวโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องอวยของตัวเองเลยบอกตามตรงแล้วอีกอย่างหนึ่งหน้าจอที่เห็นอยู่ก็เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันเล่นได้แบบไหนลื่นไหมเออสเปคแบบนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง ก็เอาตามที่เห็นเลย แต่ถ้าจังหวะไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันวืดน่าเกลียดก็จะบอกเลย แต่ถ้าลื่นก็บอกลื่นนะครับ ตอนนี้ก็ยังลื่นอยู่ Shadow เปิดแสงเงาก็ขึ้นมาสวยๆภาพก็ดีขึ้นนะ แต่จังหวะจังหวะซูมอันนี้ต้องไปตั้งค่ามั้งน่าจะเป็นตั้งค่าเนาะที่แบบ ควบคุมช่วยเล็งอ่าช่วยเล็งบางทีถ้าเราอยากปิดแบบ scope ตอน scope ก็ปิดไปงี้ก็โอเคนะเนี่ยเราก็จะได้ เราก็จะได้แบบเออเลื่อนได้เพราะบางทีมันจะล็อกใช่ไหมล่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบ กดซูมไปไม่ปิด scope ปุ๊บมันจะล็อกแล้วมันจะเลื่อนยากแต่พอแบบนี้ปุ๊บอ่าเราเลื่อนง่ายแล้วเออประมาณนี้ ก็เกม Free Fire ก็ถือว่าโอเคนะเล่นได้ลื่นๆสังเกตดูแอดมินเกมจะไม่ค่อย test เกม Free Fire มากเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ถนัดเกม ในเกมมือถือไม่ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับพวกเกมแอปจำลองอะไรอย่างนี้นะ เออแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่เกมที่ test บ่อยๆก็อาจจะมี Free Fire พับ จี เกม Call of Duty เออแต่เกม Call of Duty เนี่ยมันตั้งค่าง่ายนะครับแล้วก็ ภาพสวย แล้วก็เล่นดีเหมือนกันอ่าแต่ Free Fire ก็เป็นที่นิยมเนาะน้องๆเด็กๆเนี่ยชอบ Free Fire กันเยอะเลย ขอมาพี่ครับ test Free Fire หน่อยราคาไม่แพงราคาเบาๆอ่าวันนี้ก็เลยจัดชุดแบบ ฟุ้งฟิ้งน่ารักให้นะมีแสงมีไฟแล้วก็ราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย บาท ตัวเนี้ยจริงๆมันลดได้อีกถ้าเราอยากจะให้เหลืออยู่ประมาณสักเฮ้ยเจอคน เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัว เฮ้ยไม่ตายว่ะ ตัวเนี้ยลดได้อีกคือ ใช้เคสธรรมดาเออจะลดได้อีกห้าร้อยตอนนี้มันอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหมลดไปอีกห้าร้อยเหลือ เจ็ดพันหนึ่ง อ่าเหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้ว power supply เนี่ย ลดอีกนิดนึงก็ได้ อาจจะเหลืออยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ประมาณนี้ทำได้เหมือนกัน Core ไอ ห้า แรมแปด เออหรือถ้าเราอยากจะลดอีกเฮ้ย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 ใครยิงวะใครยิงวะ เจอละ โอ้ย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  โอเค เหลือ เจ็ดพันหนึ่ง ใช่ไหม ถ้าอยากลดได้อีก แรมจากแปดลดเหลือสี่จิกแบบดูโอได้สองคูณสองก็จะได้ลดไปอีกหกร้อย จาก หนึ่งพันเก้าร้อย ลดไปอีกหกร้อยเหลือ หกพันห้าร้อย เอ้ยจาก หกพันเก้าร้อย นะลดไปอีกห้าร้อย ก็จะเหลือแค่ หกพันห้าร้อย เออเหลือเหลืออีก หกพันห้าร้อย ลดอะไรอีกไหม <laughs> จะลดอะไรอีกป่ะถ้าลดอีกก็ลดราคาลงอีก เออถ้าเราอยากได้ ไม่อยากได้ เอส ดี พี่ผมอยากได้ฮาร์ดดิสก์อ่าลดได้ไปอีกสามร้อย หกพันห้าร้อยลดไปอีกสามร้อยเหลือเท่าไหร่ เหลือ หกพันสองร้อย เออลดไปอีกเห็นไหม ก็ลดได้อีกเห็นไหม พี่ครับ sink แต่งไม่อยากได้อยากได้ sink ธรรมดาลดไปอีกร้อยนึงเออ หกพันสองร้อยเหลือ หกพันหนึ่งร้อยแล้วใกล้ละใกล้ลงไปเรื่อยๆแล้ว <laughs> โอ้ยมันไม่โดนเลยอ่ะ ปืนดีด เฮ้ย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  มา หนีบวกดีครับ อี พี นี้ก็น่าจะเป็น Free Fire นะ โอ้โหหัวแตก อี พี นี้น่าจะเป็น Free Fire test ให้น้องๆดู แต่สำหรับเกมอื่นๆอาจจะมารีวิวอีกนะครับ ช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆถ้าตอบเพื่อนๆช้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะจริงๆเลยอยาก อยากจะตอบทุกคนช่วงนี้เดินทางบ่อยมากๆก็เลยแบบอาจจะบางทีอาจจะตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยเนี่ยแต่จังหวะเวลาซูมเนี้ยเออมันมันจะมีความรู้สึกว่าเหมือนมัน มันวืดนะฟึดฟึดฟึดอย่างเงี้ยเออแต่เวลาเล่นน่ะลื่นแต่เวลาแบบเวลามันฟูมอ่ะ มันรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะวืดหน่อยๆ เออบังคับยาก หรือว่ามันเป็นแบบนี้กันอยู่แล้วเอ่อของเพื่อนๆนะคนไหนที่เล่นแล้วเวลาแบบซูมเวลาอะไรเงี้ย มันไม่มันไม่วืดเลยเออคอมเมนต์บอกทีนะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยว่าพี่ผมผมไม่วืดแล้ววิธีการแก้ตั้งค่ายังไงให้มันไม่วืดบอกบอกบอกกันได้นะ เพราะพี่ก็อยากจะรู้วิธีการแบบไม่ให้มันวืดแต่ถ้าเล่นแบบเนี้ยได้แต่ถ้าแบบซูมปุ๊บบางทีมันจะวืด หรือว่ามันเป็นทุกที่ไหม ยังไงก็บอกกันบ้างนะ <laughs> ไปกันลุย ตอนนี้ก็คิวไปหกละเจอ โอ้โหสูตรเห็นเขาทำไงทำตาม <laughs> หรือว่าเราตั้งค่าเยอะไปหรือยังไง ถ้ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปลุย เจอคนไหมเจอคนไหม ถ้าเราปรับอันนี้ออกมันจะเป็นไหม พวก Shadow ออกปรับ ค่าความละเอียดหรืออะไรเงี้ย มันอาจจะดีขึ้นไหม หรือว่าอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว คือไม่เคย test ไม่เคย test แบบ ไม่เคยเห็นที่มันลื่นๆ ขนาดชุดหมื่นห้านะ หมื่นห้า หมื่นเจ็ด หมื่นแปด สองหมื่น ก็มีความรู้สึกว่ามันก็คล้ายๆแบบนี้นะ ที่เคย test ไปอ่ะ เราเล่นเกม เอฟ พี เอส แบบ พี ซี มาเยอะ แล้วความลื่นของเกมอื่นๆอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเกมนี้มันน่าจะลื่นได้มากกว่านี้ เออ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะโดนสองข้าง อุ้ย สวย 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 มา โอเค ข้างหลังได้ไหม เหมือนโดนยิงข้างหลังอยู่ไปไหนละ โอ้ย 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 โดดยิงไปดิครับ วงบีบแล้ว อย่าเติมเลือดก่อน เติมเลือดยังไงครับ B เหรอ ไม่ใช่ สาม ไม่ใช่ เอ๊ะ อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว ห้า อ่า เล่นจบแมตช์เลยเหรอเนี่ย คิวไปสิบแล้วนะเนี่ย จุดไคลแมตช์คนเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ไม่ตาย ยิงกันอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้วนะครับ เจอแล้ว เหลือแปด โอ้ย เข้าหัว เก็บกระสุนก่อน กระสุนหมด ไป ตอนนี้เหลือหกนะครับ หัวไปดิ โอเค มีไหม ข้างล่างเหรอ เหลือสองนะครับ เฮ้ย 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 โอเคละ โอเค โอเค เราวิ่งมาจะกระโดดยิงมันนะครับ โอ้โห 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 อ้าว กระสุนหมด กระสุนหมด เอาไม้ไปตีมัน เอาไม้ เอา ตีเออมาบอทบอทใช่ไหมอืม มา บอทไปไหนละบอทบอทบอทมันนี่ก่อน ตีเฮ้ย ไม่โดนไม่โดนไล่ตีบอท ไปไหนแล้วมันนี่ก่อนกระสุนก็หมดอีก มา ตี ตี <laughs> ตีไม่โดน จะจบไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ยจะจบไหมเนี่ยเออโดนนาทีนึง นะครับสังหารยี่สิบสองเลยโคตรเก่งเลยยิงบอทตายเกลี้ยง <laughs> นะโอเคสำหรับ อี พี นี้นะก็ แถมไหมแถมเกมอื่นไหมเอา จี ที เอ V สักเกมหนึ่งแล้วกันจะได้รู้ว่ามันเล่นเกมอื่นๆได้อีกเยอะเพราะว่าเกม จี ที เอ V ก็กินสเปคเยอะเหมือนกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม จี ที เอ V นะเรามาดูกันว่าเราตั้งค่าอะไรกันไว้นะครับ เข้าไปที่กราฟิกนะตอนนี้ปรับแบบ เอช ดี Plus นะครับ Direct สิบเอ็ด แล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆนี่เปิด on หมดเลยมีตัวนี้อันเดียวที่เป็น off นะ แล้วก็ พวก กราฟิก ต่างๆปรับเป็น High High Very High บางตัวไปเป็น off นะเพราะตัวนี้เป็นตัวคูณเราก็ไม่ต้องใส่ตัวคูณไป อ่าพวก Shadow พวกอะไรก็ปรับเป็น High High ตัวนี้เป็น Normal อยู่ตัวเดียวนะครับ เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เป็น Very High อ่ะไหนๆก็เป็น High แล้วเรามาดูว่าหกอ่า เจ็ดพันหกร้อย เนี่ย ปรับเป็น Very High ทั้งหมดเลยได้ไหมนะครับ Very High Very High นะ Very High Very High Very High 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 อันนี้ได้ High อย่างเดียวนะครับ มามาดูกันดีกว่าว่า จะเป็น อย่างไร ไป เอ้าออกหมดเลยทีนี้อ่ะโอเคโอเค น่าโอเคเราก็กลับกันมาแล้วนะครับกับการปรับ Very High กับเกม จี ที เอ V เรามาดูว่าเราจะเล่นกันได้แบบลื่นไหมแต่คิดว่าลื่นนะ โอ้โอเค ลื่นนะครับลื่นใช้ได้ กับโหมดเนื้อเรื่องของ จี ที เอ V นะตอนนี้มันมาขโมยเงินเออแล้วก็จะบังคับให้คนเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเออ รอทีไปสักทีหนึ่ง หลังจากนี้มันก็ให้เรากดซูมนะครับซูมเพื่อที่จะทำให้ไอ้พวกนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องนี้ ตอนนี้เราห้ามยิงมันนะถ้ายิงอ่ะเราจะทำเป็น mission fail เลยนะถ้าเรายิงโดนมันเนี่ย ถือว่าลื่นๆเลยนะลื่นๆเลยดูให้เพื่อนๆดูสังเกต ตอนนี้มันให้เรากดระเบิดนะครับจากตู้เซฟ บึ้ม ภาพโอเคเลย ไม่กระตุกเลย กับเคสนี้นะครับ Core ไอ ห้า สามสามสามศูนย์ speed ถึง สามจุดสองศูนย์ นะครับ แรม แปด จิก เอส เอส ดี สองร้อย เอ้ย เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก ปกติทุกทีจะจัดให้เยอะไง พูดเลยติดปากเลย ฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ก็จัดแถมให้อีก ห้าร้อย จิกนะครับ แรม แปด จิกเนาะ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ สอง จิก ดี ดี อาร์ ห้า ลื่นนะ ลื่น ลื่นใช้ได้ กับเกม จี ที เอ วี กับการตั้งค่า Very High นะครับ ไหนลองดูซิ หนึ่ง สอง สาม โอเค หัวแตก เดี๋ยวเราลองไปดูฉากที่ออกไปจากตัวอาคารนะครับ เราจะไปทำการยิงกับตำรวจนะข้างนอก แต่ก็ไม่มี คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร ลื่นๆอยู่แล้ว นะ โอเค เรามาไล่ดูตามฉากเลยเนาะ ว่ามันโอเค มีจังหวะไหนบ้างที่แบบมีอาการ อุ้ย โห พุ่งออกมาเลยนะ ระเบิด พวกเศษชิ้นส่วนนะพุ่งออกมาเลย มาเรามาดูว่าจะกระตุกหรือเปล่านะ หนึ่ง สอง สาม ลุย ตุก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  โอเค ไม่มีอาการนะครับ ออกมาถึงฉาก Open Map ก็ยังไม่มีอาการ เฮ้ย ไอ้นั่นมันโดนชน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อื้อหือ เกือบตาย เดี๋ยว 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 หลบกัน หลบกัน โอเค รอดแล้ว เรารอดแล้ว นี่ เก็บไปดิ เก็บไปดิ โอ้โห โคตรเก่ง ชมตัวเอง เหลืออีกตัวนึงนี่ไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่นี่เอง ซ้ำเลยซ้ำ ซ้ำ มา โอ้ยิงย้ำอย่างนี้ไม่ตายให้ว่าแล้ว ถือว่าใช้งานได้เลยเล่นได้เลยนะ เกม จี ที เอ วี ขอบอกเลยว่าตัวนี้คิดว่านะ roleplay ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าปรับ Very High ของของภาคเนื้อเรื่องได้เนี่ย roleplay เล่นได้แน่นอน อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กับ iGame PCcom อ่ามีมีระบบผ่อนไหมยังไม่มีนะครับ มีเก็บปลายทางไหมตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อ่าวิธีการสั่งของสั่งยังไง สั่งได้สี่ช่องทางนะครับ ในช่องทาง Facebook นะ iGame PCcom นะ Facebook เพจคอมพิวเตอร์ราคาถูก by iGame PCcom นะครับ หรือจะสอบถามในช่อง YouTube ก็ได้อ่าถ้าถ้าเห็นจะรีบตอบให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะ ยังไงก็ฝากติดตาม iGame PCcom ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์นะครับ ถ้าชอบ iGame PCcom ก็กดแชร์มันทั้งเพจเลย แชร์มันทั้งเฟซเลยก็ได้นะ ยังไงก็จะทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆชมนะ ช่วงนี้เริ่มหาโอกาสทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ยังไงก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย